สนับสนุนโดย เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
เมื่อ 3 เดือนที่แล้วเราได้เคยนำเสนอเรื่องราวของถนนปนฝุ่นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ถนนที่มีปริมาณฝุ่นมากเกินกว่าที่มนุษย์จะรับได้ สถานการณ์ที่นั่นรุนแรงเหลือเกินค่ะ จนชาวบ้านต้องออกมาประท้วงปิดถนน เพื่อให้ทางการไปดูแลแก้ไขปัญหาดังกล่าว เมื่อไม่นานมานี้เราได้รับแจ้งจากแฟนรายการคนเดิมอีกครั้ง ว่าทางการยังไม่เข้ามาจัดการอะไรเลย ทั้งที่มันผ่านมากว่า 3 เดือนแล้ว ในวันนี้ถนนปนฝุ่นที่ลำลูกกาจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
นี่ก็ผ่านมาเกือบ1เดือนแล้วนะคะที่ชาวบ้านออกไปประท้วงกันหลังจากที่มีรถบรรทุกนะคะได้ขับเข้ามาจนทำให้ถนนตรงนี้พังเสียหายแต่ก็ยังคงมีชาวบ้านอีกบางส่วนนะคะที่ต้องย้ายออกไปค่ะเนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะไม่มีฝนตกจึงทำให้ฝุ่นนะคะได้เข้าไปเกาะในบ้านค่ะ
ขับช้าๆหน่อย ฝุ่นเต็มบ้านหมดแล้ว คือข้อความที่ชาวบ้านหมู่ที่ 9 ตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ติดไว้ริมถนนเลียบคลอง 12 เพื่อตอกย้ำความรู้สึกของคนขับรถบรรทุกดิน ให้ผ่านหน้าบ้านขับช้าลง เพราะทำให้ฝุ่นละอองเข้ามาภายในบ้าน จนบางคนไม่สามารถพักอาศัยอยู่ในบ้านได้เลย ถึงแม้จะมีฝนตกลงมา ก็ไม่สามารถชำระล้างคราบฝุ่นละอองที่ติดอยู่คงทนอยู่รอบบ้านได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยนำเต็นท์มากางบริเวณหน้าวัดมงคลรัตน์หลังจากที่ได้รับความเดือดร้อนจากรถบรรทุกดินวิ่งผ่านจนทำให้ถนนพังเสียหายยาวกว่า 6 กิโลเมตรตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณอำนวยเทพมงคลเจ้าของร้านอาหารริมถนนเลียบคลอง 12 บอกกับทีมงานเพชรตาแมวว่าก่อนที่จะมีการประท้วงปิดถนนรถบรรทุกดินจะวิ่งเป็นจำนวนมากจนทำให้ลูกค้าที่มารับประทานอาหารลดน้อยลงเพราะฝุ่นละอองพัดเข้ามาในร้านแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาซ่อมแซมถนนที่พังเสียหายอย่างจริงจังเลยมีเพียงการนำกรวดมาปิดหลุมที่พังเสียหายเท่านั้นเมื่อฝนตกก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ถนนตรงนี้ตั้งแต่ที่เขาไปประท้วงกันนะคะมีอะไรคืบหน้ามั่งยังอะคะ
ไม่มี
ก็ยังเป็นรถสิบล้อมีรถสิบล้อวิ่งอยู่ตลอด
ช่วงนี้ไม่มีนะ ช่วงนี้มันยังฝนตก
อืม ก็คือรถสิบล้อก็เบาลง แล้วช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างอะคะรถวิ่งเยอะมากเลยไหม
โอ้ยวันหนึ่ง ถ้าคิดเป็นเที่ยวนะผมว่ามันเป็นเหยียบพันนะ
อืมแต่ช่วงนี้ก็คือเงียบลงบ้างแล้ว
เงียบเลยเงียบเลย2 วันนี้เงียบเลย
เฉพาะ2-3 วันนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงหน้าฝน
อืมแล้วช่วงนั้นเป็นไงฝุ่นเข้ามาถึงในบ้านไหม
เต็มเลยล่ะ
อืม
เช็ดกันวันหนึ่ง ไม่ไหวเลยนะถ้า
อืม
ลองไปดูบ้านนี้ฮะบ้านนี้เขาอยู่ติดถนนเลยนะเขานอนกันไม่ได้เลยนะ
อืม
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เนี่ย แต่ยังดีไม่มีรถวิ่งอันนั้นเองอ่ะ
อืม คือไม่มีสิบล้อวิ่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว
รถใหญ่ อ่าไม่ค่อยมีวิ่งแต่ก็มีละ
อืม
เวลาฝนไม่ตกก็มีอยู่แล้ว
อืมแล้วฝุ่นนะคะตอนฝนไม่ตก
ฝุ่นก็มีเยอะ
อืม
ฝุ่นยังเหมือนเดิมมากินฝุ่นอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
กินฝุ่นอยู่เหมือนเดิมอืมแล้วขับรถหลังจากที่ถนนพังอย่างนี้อะค่ะรถเรา โชคเชิกเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้พังเลย
พังบ่อยไหมอะรถ
ต้องถอดวิ่งแล้วพังไม่รู้พังอะไรแล้ว
อืม
ยิ่งกว่าโลกพระจันทร์อีก
เวลาผ่านไป3เดือนทีมงานเพชรตาแมวลงพื้นที่สำรวจอีกครั้งและครั้งนี้ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่ค่อยพบรถบรรทุกดินวิ่งเข้าออกมากนักแต่ถนนก็พังเสียหายเช่นเดิมและไม่มีใครเข้ามาซ่อมแซมหรือบางจุดเสียหายมากกว่าเดิมโดยเฉพาะบริเวณบ่อขุดดินที่มีรถแบ็คโฮจอดและรถบรรทุกอยู่เป็นจำนวนมากขณะที่ขับไปนั้นมีรถบรรทุกได้ขับสวนมาอย่างรวดเร็วจนทำให้ถนนที่เพิ่งแห้งกลับมีฝุ่นละอองเต็มไปหมด จากการตรวจสอบจากป้ายประกาศได้ระบุอย่างชัดเจนว่าถนนสายนี้เป็นของทางหลวงชนบทปท3015และเป็นถนนวิ่งผ่านคลอง12ลำลูกกาไปยังถนนสายธัญบุรีอำเภอธัญบุรีพร้อมระบุว่าถนนเส้นนี้จะสิ้นสุดสัญญาจ้างวันที่10กรกฎาคมที่จะถึงนี้
พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนออกมาเรียกร้องด้วยตัวเองก็แล้วเรียกร้องผ่านสื่อก็แล้ว หากผู้ที่เกี่ยวข้องยังมีมโนสำนึกอยู่ก็น่าจะรู้ได้ว่าความเดือดร้อนของประชาชนท่านควรจะจัดการอย่างไร เราก็ได้แต่หวังว่าปัญหาซ้ำซากในเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขในเร็ววัน ในวันนี้ต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max V-Cross ใหม่เท่ลุยลงตัวที่ร่วมลุยไปกับเพชรตาแมวค่ะ และหากคุณผู้ชมมีเรื่องราวในมุมมืดเกี่ยวกับรถยนต์การจราจรหรือข้อร้องเรียนสามารถแจ้งเข้ามาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ เรื่องราวของใครได้รับการออกอากาศจะได้รับรางวัลเป็นเงินสดมูลค่า 3,000 บาท วันนี้หมดเวลาของเพชรตาแมวแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ